สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆมาทำกระเทียมดองนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีกระเทียมสดนะคะ กระเทียมสดนะคะยังไม่แห้งนะคะ เราไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะชิมรสให้ออก หวานนำนะคะ หวานนำเค็มตามแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะคะ อันนี้อ้อมไม่ได้กะปริมาณให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่า แล้วแต่เพื่อนๆจะทำดองกระเทียมเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ เราชิมให้ออกรสชาติหวานนำนะคะ แล้วก็มีเค็มตามนะคะ เปรี้ยวนิดเดียวพอค่ะ นะคะ พอเราได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วเราก็เอาน้ำไปพักไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อจากนั้นเราก็มาแกะกระเทียมกันเลยจ้า กระเทียมสดๆเลยนะคะ อันนี้คือกระเทียมที่อ้อมทำไว้แล้วนะคะ หนึ่งปีที่แล้วนะคะ อ้อมจะทำไว้ปีต่อปีเลยนะคะเพื่อนๆ อ้อมจะดองไว้เป็นปีถึงจะเอามากินนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาเริ่มกัน เรามาเริ่มปอกกระเทียมกันเลยค่ะ กระเทียมที่นี่ก็จะมีแต่หัวใหญ่ๆเลยนะคะ ช่วงที่เขาอ่อนอยู่ที่เขาเก็บมาก่อนเนี่ย กลีบเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ เราก็แกะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะแกะนะคะ เราสามารถดองเป็นหัวเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเป็นหัวกระเทียมแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอ้อมจะแกะค่ะ จะได้สะดวกเวลาที่เราเอามากินเนาะ จะได้แบ่งออกมากินกันแบบง่ายๆเนาะ ถ้าเป็นหัวหัวเนี่ย เราก็ต้องมาแกะมา ตัดออกอีกเนาะ อ้อมก็เลยจะแกะให้เป็น กลีบๆอย่างนี้ให้เสร็จเรียบร้อยไปเลยค่ะ นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ กระเทียมเนี่ยเราดองไว้เป็นปียิ่งนานเท่าไหร่รสชาติก็ยิ่งกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ เราสามารถทำเองได้ที่บ้านเรา ไม่ต้องไปหาซื้อให้ยุ่งยากอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ กระเทียมก็จะมีกระเทียมสด ปีละครั้งเหมือนกันนะคะ ช่วงที่เขาปลูกกระเทียม พอพอถึงหน้าที่เขาจะต้องเก็บแล้วเขาก็จะเก็บกระเทียมที่เป็นกระเทียมสดแบบนี้ค่ะ มาขายก่อนเนาะ จากนั้นเขาก็จะปล่อยทิ้งให้แก่ให้แห้งก่อนแล้วเขาถึงจะเอาออกมาขายอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ้อมก็เลยทำปีละครั้งเหมือนกันนะคะ กระเทียมดอง เนี่ยค่ะ ขออนุญาตแกะไปเรื่อยๆนะคะ การทำกระเทียมดองไว้กินเองก็ปลอดภัยนะคะเพื่อนๆไม่มันจะไม่มีสารกันบูดนะคะ เราสามารถใส่กับภาชนะได้หลายอย่างนะคะจะเป็นพลาสติกหรือเป็นโหลแก้ว ก็ทำได้ค่ะ มานั่งแกะเป็นเพื่อนอ้อมด้วยนะคะ แกะเป็นเพื่อนกัน <laughs> เราจะได้ กระเทียมดองที่ สดสะอาดนะคะไม่มีสารกัน บูดไม่มี สารอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเราทำเองเนาะ นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ มานั่งพูดคุยกันไปด้วยค่ะ ข้างหลังก็จะเห็นสามีมา อุ่นกับข้าวนะคะ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังจะกินข้าวแล้วเนาะ นะคะ แกะไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ ใจเย็นๆเย็นมากนะคะ ทำไปเรื่อยๆสนุกกับสิ่งที่เราทำไปค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาโหลแก้วหรือพลาสติกที่เราเตรียมที่จะ ดองกระเทียมเนี่ยมาใส่อย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะทำให้ดูแค่ กระปุกเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะก็ใส่ลงไปเนาะ จากนั้นเราก็เอาน้ำที่เรา พักไว้จนเย็นแล้วนะคะมาเทใส่นะคะ เทใส่จนเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ครั้งแรกสีของเขาก็จะไม่เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยากได้สีเหลืองเข้มกว่านี้ก็ใส่สีผสมอาหารได้เนาะ <laughs> แต่ว่าไม่ใส่ก็ดีค่ะ สีเหลืองนะคะถ้าจะถ้าเราจะใส่เนาะแต่ว่าเราไม่ใส่ดีแล้วนะคะจากนั้นก็เอาพลาสติก มาปิดด้านบนก่อนที่จะปิดฝานะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมดองของเรา อันนี้ก็จะมี สามขนาดนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายไหมคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะนะคะใครชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะคะก็จะมีกระปุกใหญ่นี่ก็จะเป็นปีแล้วนะคะ อันนี้ก็มาทำให้ดูใหม่นะคะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ